จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการซื้อ section ที่สามไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตกแต่งร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาดูกันว่า อี พี นี้เนี่ยจะสามารถขยาย section ได้เพิ่มอีกหรือไม่ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมมาจาก อี พี ที่แล้วกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาอีกครั้งกับ Supermarket Simulator อี พี ที่สองของเรานะครับผมจากความเดิมตอนที่แล้วนะได้เห็นภาพกันไปแล้วเนาะก็คือเราได้สร้าง section ที่สามขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดแต่งซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มสินค้าเข้าใหม่นะครับเป็น โคลารสอะไรอะตะโก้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 นะครับแล้วก็มีน้ำเขียว รสมะนาวนะครับโซดามะนาวแล้วก็มีน้ำผลไม้นะครับเป็นน้ำส้มและน้ำแอปเปิ้ลนะครับแล้วก็มีน้ำโค้กโคลาอีกครั้งหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับที่เหลือก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเราเพียงแค่ขยับขยายผมซื้อ shelf มารอหนึ่งอันละแล้วก็ขยายซื้อตู้แช่เย็นเพิ่มอีกหนึ่งอันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไป เปิดร้านดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่ยืนดักลูกค้าแล้วนะเดี๋ยวปล่อยให้ลูกค้าเดินเข้าร้านเองเลยร้านเราจะขยายใหญ่โตแล้วไม่ต้องไปยืนดักหรือว่ายืนกวักยืนเรียกกันแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็เข้ามาเองเนาะอ่าเป็นไง อย่างที่คิดไว้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไป standby รอคิดตังก่อนดีกว่าหยิบเลยครับหยิบเลยครับ ถามว่า mission อี พี นี้มีอะไรนะครับ mission อี พี ที่สองนี้เราจะทำการเราจะเก็บตังค์ให้ครบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็ขยายเป็น section ที่สี่ใน อี พี นี้นะครับบวกกับซื้อ product เพิ่มอีกหนึ่ง product นะครับแต่เดี๋ยวดูกันว่า อันไหนน่าสนใจนะ โอเคครับนี่มี candy นะมีเค้กเออเฮ้ยน่าจะซื้ออันนี้ดีกว่านะมีคงมีเค้กด้วยน่ากินเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อนตอนนี้เออผมลืมบอกอีกทีครับผมไปกู้ตังค์มา สองพัน นะ ผ่อนสิบวัน <laughs> ผ่อนสิบวันในราคาเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้โอ้ยโหลูกค้ามารอแล้วเลยมัวแต่มา โอเค สิบเก้าบาทผมได้ตั้งราคาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าใหม่นะ หน้าที่เราก็เหมือนเดิมนะครับช่วยคิดตังค์ทำมาหากินเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่ร้านของเราจะได้เติบโตเฮ้ยอะไรอ่ะมันบอกว่าเกลือเราแพงจังอะไรประมาณนี้ อ่าผมลดให้เหลือสองบาทแล้วกันเอ้ยสองดอลแล้วกันอ่ะคิดตังค์ให้ลูกค้าก่อนมันต้องปรับราคาทุกครั้งนะครับที่การตลาดที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่แปดร้อยกว่าละถ้าตอนนี้เงินเหลือๆนี่อาจจะซื้อ product เลยนะ เคลียร์ mission ให้เร็วๆไปเลยเนาะ อะไรประมาณนี้แล้วค่อยเก็บตังค์พันสามเพื่อที่จะ ขยาย section ไปต่อไปนะครับแต่การซื้อของมาสต็อกของเราเนี่ยแม่งใช้เงินมหาศาลมากนะครับบอกไปก่อน <laughs> หายว่าหายว่ามาบอกเลยว่าเป็นเป็นหลักเป็นพันนะครับแต่กำไรที่เราได้มาก็เยอะเยอะเช่นกันนะจะหมดแล้วจะหมดแล้วของ ของยุบเร็วมากนะครับบอกเลยว่า ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ช่วงนี้เฮ้ยผมต้องซื้อไฟเพิ่มแล้วเนี่ยดูบททรงนะจะไปที่ market ก่อนโอเคผมซื้อซื้อไฟเพิ่มสัก ห้าดวงแล้วกันติดให้ซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่น่ากลัวจนเกินไปนะครับ โอ้คนนี้ซื้อของเยอะมากนะครับคุณผู้ชายมาจ่ายตังค์โอ้ไม่ต้องทอนศูนย์บาทไปจัดไปจริงๆตอนนี้อยากเอาไฟมาติดแล้วนะรู้สึกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเราวังเวงมาก อ่า ติดตรงนี้แล้วกันหนึ่งดวง ไม่ตรงอะตรงไม่ตรงก็ช่างมันประมาณนี้แหละ <laughs> อ๋อโทษทีครับโอ้รอคิดตังค์นานเลยมัวแต่ เป็นช่างไฟนะ มาดูว่าวันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ไป ยอดวันนี้นะครับโอ้โหก็โอเคนะพันสามแต่ว่าตังค์ที่ใช้ไปก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ <laughs> ไปเริ่มที่ next day ดีกว่าลาวที่สิบเก้าโอเคก่อนอื่นเลยเราต้องสต็อกของก่อนมีอะไรหมดบ้างรู้สึกว่าโซนนี้เนี่ยโซนโซนโซนตรงเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรหมดเลยนะเดี๋ยวเราต้องซื้อไข่เติมแล้วกัน น้ำแพงอ่ะเดี๋ยวผมลดราคาก่อนห้าศูนย์แล้วกันอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เอา เอานมเรามีเยอะผมขายสองเลย ลดราคาให้สุดๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่ามีอะไรหมดบ้างนะ อาซีเรียลขนมปังเส้นพาสต้า สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท เดี๋ยวผมขอทำการจัดของก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัด ของเติม shelf ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าจะซื้อ product ไปเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะเพิ่มตัวเลือกให้ลูกค้าเพิ่มเป็นเซตนี้เลยแล้วกันนะครับมีเค้กด้วยนะมี candy มีลูกอมมีมีอะไรบาบาๆนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเสียตังค์เลย อ่ะมีอะไรเพิ่มมาโอ้โห เป็นขนมปังนะดูเหมือนว่าเป็นแป้งขนมปังเค้กอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเค้กอะไรวาฟเฟิลไหมเนี่ยน่าจะ feel feel นั้นเนาะแล้วก็มีลูกอมนะครับก็มีซีเรียลเนาะแล้วก็เป็น chocolate bar นะครับเป็นเป็นแท่งช็อกโกแลตอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตเอ้ยอันนี้ ต้องดูว่าไหนใส่ freeze ไหม โทษจริงๆแล้วนะผมทุกคนอาจจะเห็นตั้งแต่ อี พี อันเนี้ยตั้งแต่ อี พี แรกแล้วผมซื้อมานานมากครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมันเอาไปทำอะไรได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตเนาะเดี๋ยวผมจะซื้ออย่างละหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้คิดว่าตังค์จะพอไหมเนี่ยเหมาไปเลยหนึ่ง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  หันมาอีกทีร้อยห้าสิบบาทโอ้โห อะไรมันจะพอดีขนาดนั้นเลยห้าบาทแล้วกันเนาะมาดูเรามาเติมของกันดีกว่าของใหม่ๆของเราอุ้ยอันนี้ feel ขนมปังมีลูกเกดหรือว่าช็อกโกแลตนะครับ อุ้ยใส่ shelf ตรงนี้ ได้เลย อันนี้เป็นอะไร อ่าเป็นซีเรียลนะครับผมอันนี้ผม ผมขอย้ายไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า อัน <laughs> นี้เป็น chocolate bar โอ้ยโอ้โหแพ็กเกจดูดีนะ แพ็กเกจดูดีเลยขออนุญาตลองเชิญลูกค้าก่อนแล้วกันนะว่าลูกค้าชอบไหมอาจจะยังไม่ได้สต็อกมาเยอะแล้วกันเนาะขอแค่อย่างละหนึ่งก่อน อันนี้เป็น feel แป้งเนาะโอ้โหน่ากินมากอ่ะโอเคหลังจากนั้นเราทำการเปิดร้านได้เลยไว้ชิลมาของแค่นี้เราก็ขายได้อันนี้คือของที่เหลือจากการที่ผมสต็อกไว้นะโอ้โห ก็พอสมควรนะครับเดี๋ยวของหมดอะไรหมดก็มีโอกาสจะได้เติมได้แต่ผมลืมตั้งราคาขออนุญาตอันนี้ขอสัก ห้าแล้วกัน หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ อะไรอย่างนี้คิดว่าจะช่วยช่วยกับลูกค้าแล้วกันเนาะจะได้ดึงดูด โอ้โหแล้วคนนี้เหมาลูกอมเบอร์เลยลองฟันผุนะครับ กินเยอะขนาดนี้นะครับโอเคโหซื้อเยอะมากลูกอมแป๊บเดียวรูดทีเดียวหายหมดเลยแผงหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดจากวันนี้ไปเลยแล้วกันดูว่าเราจะขายได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็มาดูสินค้าใหม่ที่เราลงกันนะว่าลูกค้าจะชอบไหมกับราคานี้ และสินค้า product ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็หมดวันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าเราก็ ประมาณนี้เนาะก็ไม่ถือว่าได้ยุบมากมายอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า candy นี่หมดไวมากนะครับเดี๋ยวเราต้องซื้อเติมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโอเคขายได้เท่านี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะรู้สึกว่าวันนี้ได้น้อยเหมือนกันไม่เป็นไรได้ยอดมานะครับเหลือประมาณเก้าร้อยไม่รู้จักอะไรเลยไม่รู้นะครับงงไปหมดละ <laughs> โอเค start next day นะครับไปวันที่ยี่สิบกันเลยมาดูกันดีกว่าว่าเราควรจะปรับปรุงหรือว่าทำอะไรมากมายอีกไหมเดี๋ยวเราจะเติมสิ่งที่เรามีอยู่ในข้างหลังเราก่อนเนาะเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมสต็อกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมามาโอเคนะครับสินค้าเราก็จะประมาณนี้นะครับจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมมาลองมาจ่ายหนี้ก่อนดีกว่าเราน่าจะมีหนี้เยอะนั่นไงเรียบร้อยอุ๊ยตังเหลือแค่นี้ตังเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทโอ้โหกู้ไปนี่ก็ต้องยอมนะครับอีกแปดวันเลยโอ้โหบ้าบอที่สุดคิดตังค์เหมือนเดิมมาโอ้โหมาดูกันว่ารอบนี้ลูกอมเราจะขายดีอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับโอ้ยมีคนจับลูกอมแล้วไงอ่าโอ้มีคนซื้อลูกอมตลอดเลยนะเนี่ยแสดงว่าลูกอมเราอร่อยจริงนะครับรับมาอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ขายแพงเกินราคาอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเราเน้นเอาใจลูกค้าเนาะโอเคเป็นไงก็คนนี้กินหวานนะครับเนี่ยคุณผู้หญิงระวังด้วยนะถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมจะทำการ skip ในเรื่องของการเก็บตังค์รายวันแบบนี้ไปก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวกันไปอีกเรามาดูวันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับนี่ก็เป็นลูกค้าคนสุดท้ายของเราแล้วนะครับสองคนสุดท้ายนะครับมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราทำการปิดร้านก่อนเลยแล้วก็ไปดูว่ายอดสรุปวันนี้เนี่ยยอดคงเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับอ่าเฮ้ยวันนี้ดีเออจริงไหมเก้าร้อยกว่าบาทเติมของไปห้าร้อยกว่าบาทนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปกันดีกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ผมคิดว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยสามารถเปิดร้านรอได้เลยนะ standby รอได้เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามีตังค์อยู่ตั้งเก้าร้อยแปดสิบสองบาทบ้าไปแล้วจริงเชียวโอ้โหเราอาจจะได้ section ที่สี่มาก็เป็นได้นะครับทุกคนเปิดร้านรอนะเดี๋ยวเราก็ซื้อของเติมมันได้เรื่อยๆนะครับเป็นอ่ะเดี๋ยวเราซื้อชากับเอาโทษทีครับโดดข้ามมาเลยเนี่ย <laughs> โอเคโดดข้ามเคาน์เตอร์มาเลยแล้วกันซื้อชาซื้อซื้อเนยถั่วซื้ออะไรดีน้ำผลไม้สองกล่องแล้วกันแล้วก็น้ำเขียวอะไรที่มีเราก็พยายามเค้นให้หมดก่อนแล้วกันนะครับถือว่าลูกค้านี่เข้าเยอะขึ้นนะเยอะกว่าเดิมมากนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับโทษทีครับมาจ่ายเป็นบัตรเนาะไปสามสิบดอลผมต้องซื้ออะไรนะลืมเอ้าลืมซะแล้วเอ้ยผมไม่ได้ขายอันนี้ทุกคนเออผมว่าแล้วทุกคนทักอะไรกันโอเคเดี๋ยวออกไปเอาของมาเติมนะครับคุณลูกค้าใจเย็นนะเดี๋ยวคิดตังค์ก่อนนะอู้ซื้อเยอะจังเลยขอบคุณครับมาจ่ายตังค์เท่าไหร่ห้าสิบสี่ดอลไปมากันต่อเนื่องเลยไม่ให้ผมออกไปเอาของแล้วมั้งเนี่ยทุกคนสู้อยู่แล้วนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ยของผมจะหมดเร็วนะทุกคนผมจะซื้อไม่ทันนะแปดร้อยกว่าบาทแพงไปอย่าอย่าโกงลูกค้าอย่าโกงลูกค้ามาหยิบกันรัวๆเลยนะหยิบกันรัวๆเลยนะเผลอๆผมวิ่งออกไปก่อนเลยกันเชลเราพอไหมเนี่ยมีคนมาลูกค้ามาลูกค้ามาโดดข้ามปุ๊บปุ๊บอ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไปจ้าหนึ่งดอลไปผมต้องมาเติมต่อนะรัวๆนะครับชีวิตสู้สู้ชีวิต โอ้โหซื้อเยอะมากกี่รายการก็ไม่รู้แต่ว่าห้าสิบสามดอลเท่านั้น ไม่เป็นไรเราขายถูกอยู่แล้วร้านเรานะครับ เน้นเน้นเน้นลูกค้าซื้อเยอะเน้นเอาใจลูกค้าเน้นลูกค้าเข้าร้านนะครับรู้เหมือนว่าเราจะซื้อน้อยเกินไปนะกับการที่เราเลือกเชลฟ์มานะครับ เติมต่อมาหน้าอะไรเป็นไงเติมของกันรัวๆลูกค้าเข้าเยอะอย่างนี้ก็สบายใจหน่อยนะครับ คิดตังก่อนนะครับโดดข้ามไปปุ๊บอ่ะโอ้โห สั่งเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเปิดไฟให้ครับอ่าผมซื้อไฟแบบติดเพิ่มนะสว่างไหมครับ ผมวะมา หืม หุ่นดีอย่างงี้กินโยเกิร์ตนะครับเนี่ยสุดยอดไปเลยครับ รู้แล้วเพราะอะไรฮะ แต่ซื้อน้ำมันไปขวดไปเริ่มโหยอดวันนี้เราได้มาพันห้าเลยนะเดี๋ยวเราไปดูสรุปยอดวันนี้กันดีกว่านะทุกคนเฮ้ยก่อนสรุปยอดจ่ายบิลก่อน <laughs> นี่จ่ายหนี้ก่อนทุกคนนี่เหลือแค่นี้แหละประมาณนี้วันที่เจ็ดของเรานะครับโอ้โหพันสองยอดคงเหลือประมาณนี้จริงๆแล้วก็กำไรอยู่แค่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดถามว่าคุ้มไหมก็โอเคนะครับเพราะว่าเราได้ทำการลงสต็อกไปเนี่ยสามร้อยกว่าบาทแล้วก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูวันที่ยี่สิบสองกันดีกว่ามาวันที่ยี่สิบสองนะครับผมเหมือนเดิมครับขออนุญาตเติมสต็อกสักครู่เดียวไป มาโอเคนะครับตอนนี้ของที่เราสต็อกก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดร้านกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคนะครับหมดกับวันนี้แล้วนะครับก็สินค้าที่เราขายไปนะครับโอ้โหอันนี้ก็ก็จะเกลี้ยงเลยนะถ้าจะเกลี้ยงเลยนะ shelf นี้นะโอเค แต่ตู้เนี้ยไม่ค่อยขายออกเท่าไหร่นะครับตู้เย็นนะครับหรือว่าตู้เย็นเราไม่ได้เสียบปลั๊ก นั่นไงชัดเลยอ๋อมันเสียบไปได้ <laughs> มันเสียบไปได้เราเล่นเราเล่น เรามาดูรายวันกันดีกว่านะครับว่าเราได้ยอดไปเท่าไหร่โอ้ยยอดเงินคงเหลืออยู่ หนึ่งพัน นะครับกำไรวันนี้เหลือแค่สามร้อยเองนะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราขายเราลงทุนในสินค้าเยอะนะครับในราคาเนี่ยเราซื้อลงสต็อกเนี่ยไว้ที่ห้าร้อยสี่สิบสามบาทแล้วก็จ่ายค่าบิลจ่ายอะไรไปอีก เยอะแยะมากมายเลยโอเคเราไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วก็ไป start next day กันดีกว่าเราไปลุยกันต่อ fighting กันต่อนะครับไปลุยกันเลยยี่สิบสามมาโอ้โหนี่วุ่นวายมั่วซั่วตัวเหล่งมากเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของมาเติมสต็อกก่อนนะมาดูกันว่าเรามีอะไรที่ สามารถเติมได้บ้าง โอ้หมดละโอเคขออนุญาตไปทำการลงของสักครู่เดียวมาเริ่มเลยเดี๋ยวผมไปเปิดร้านก่อนเหมือนเดิมเรามาดูบิลรายวันกันดีกว่านะทุกคนว่าตรงนี้ต้องจ่ายอะไรโอ้โห นี่เราก็ยังไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะครับ แล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟของเรา บิล สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบบาทอะไรมานี้บิลเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าแม่งสะสมนะครับมันก็เลย โดนหักเยอะนะครับทำมันทำให้เราไม่ได้ section ที่สี่ทักทีอย่างทุกวันนี้ครับก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วตอนนี้ก็เป็นการ balance สินค้านะครับให้ลูกค้าสนใจสินค้าของเรามากขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามปรับลดราคาหรือว่าเพิ่มราคาให้มันไม่ขาดทุนหรือว่าได้กำไรมากเกินไปนะครับก็ พยายาม manage อยู่นะครับ รัวๆบางทีผมก็ขายแบบบางอย่างผมก็ขายถูกไปเลยอย่างเช่นโยเกิร์ตกับน้ำเปล่าอย่างเงี้ยผมก็ขายถูกแต่ขายแพงไปเลยก็จะมีกาแฟกับข้าวอะไรพวกนี้ครับที่ที่ขายแพงนะครับในถั่วอะไรประมาณนี้โซนนี้ก็จะขายแพงนิดนึงตามสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการนะครับอะไรจะหมดอีกไหมอย่างเนาะอย่างเนาะยังเต็มสต็อกกันอยู่ยังแน่นอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูวันที่ยี่สิบสามดีกว่านะว่าเนี่ยจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับ โอเคเมื่อกี้ก็เป็นลูกค้าคนสุดท้ายของเรานะครับสุดสวยเลยนะสวยมากเป็นไงสวยจริงไหมอ่ะสวยมากโอเคเดี๋ยวเรากลับมาของเราดีกว่า <laughs> โอเคตอนนี้เรามีตังค์อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลเลยนะครับผมคิดว่าเราควรจะขยาย section ได้แล้วเนาะถ้าเราขยาย section ในในราคา หนึ่งพันสามร้อย ดอลเนี่ยเราจะมีตังค์เหลือแค่หลักร้อยเองนะใช่ไหม แล้วแล้วเราจะมีตังค์ไปซื้อสินค้าที่จะมาเติมสต็อกเราไหวไหมเนี่ยเอางี้ดีกว่าทุกคนเราจะซื้อ section เลยแล้วกันเนาะ section ที่สี่ เนาะแล้วก็สินค้าข้างหลังเราเนี่ยเราจะไปสต็อกอยู่ในจุดต่างๆของ section ที่สี่เลยดีกว่าเราจะไม่ซื้อของเพิ่มนะครับจะมีเนี่ยเราก็มีสต็อกที่โยนอิเละเคขะอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อที่จะไปลงใน section ที่สี่กันดีกว่าทุกคนไป ซื้อ section ที่สี่กันดีกว่า หนึ่ง สอง สามปึ๊บ ว้ ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วโอ้โหได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างที่เรียบร้อยนะครับจะได้จัดง่ายๆมาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่า ประมาณนี้เราได้ซื้อ section ที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูว่ากำไรวันนี้เป็นไงโอ้โห ก็คือว่าขาดทุนอยู่แล้วล่ะผมใช้ตังค์เยอะมากในวันนี้นะครับก็คือซื้อ section ไปอัปเกรดไปเติม supply ไปจ่ายค่านุ่งค่านี่ค่านั่นไปเหลืออยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าดอลคิดว่าน่าจะพอในการซื้อของเติมสต็อกนะครับทุกคนอ่ะโอเค shelf เราก็น่าจะพออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มวันที่ยี่สิบสี่กันดีกว่ามาในวันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับทุกคนผมจะทำการเร่งเติมสต็อกให้เต็มนะครับพอดูอย่างนี้ก็ ขาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวรีบเติมให้เต็มกันดีกว่าอะไรขาดเหลือนะครับ โอเคนะครับเราก็ได้ทำการจัดของไปที่เล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้ตังค์หมด <laughs> ตังค์หมดนะครับผมก็เลยคิดว่าจะทำการเปิดร้านเลยดีกว่านะครับเพื่อที่ลูกค้ามาใช้จ่ายกันหน่อยแล้วก็จะได้ซื้อของเติมนะครับ ช่วงนี้ช็อตแล้วนะครับตังค์ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเราได้ทำการขยาย section ไปเรียบร้อย แต่ว่าสุขภาพของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> สุขภาพการค้าของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรก็ต้องยอม ก็ อี พี นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเราได้ทำการซื้อ product เพิ่มไปแล้วสองอย่างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขยาย section ที่สี่ไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูกันว่าไอ้ตู้เนี้ยผมจะได้ใช้เมื่อไหร่นะ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรด้วยมันมันมันจะใส่ได้เมื่อไหร่ใส่ได้กี่โมงเอออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมรอติดตามดู อี พี ต่อไปได้เลยนะครับสัญญา อี พี หน้าจะมาซื้อสอง section ใน ในหนึ่ง อี พี เลยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็มีอะไรประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตามสไตล์ของช่องเราเพราะว่าเกมนี้ตั้งใจจะทำยาวๆอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเดี๋ยวหาเกมอะไรมาคั่นแล้วกันเนาะขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ กิ๊วกลิ้ว